มาดิครับอลิสเอาสิกลัวที่ไหนล่ะ ก็มาดิครับ ก็ไหวอยู่นะ ยังไง โอ้เมื่อไหร่จะตายเนี่ย เอาไหมล่ะ มิยะช่วยหน่อยโอ้มันจะถึกไปไหนเนี่ย2 รุม 1เอาไม่ลงก็มันรู้ไป อย่าปล่อยให้หนีอย่าปล่อยให้หนี อลิสมึงหยุดไปซ้ายมึงตีมึงบอมึงจะเอากับกูบอ จังไดล่ะใส่บ่เลยโอ้โอ้มึงสู้บ่มึงสู้บ่สู้ตี โอ้ยโอ้ยมดมือก็ได้ตัวแบบเนี้ย จังไดล่ะโอ้ยดูเลือดแห้งเด้อเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันมีมือที่สามมีมือที่สาม มันยังนี่โอ้ โอ้ คือคักแถวะ ว้าว ใส่มาลองเบิ่งก่อนนะ เข้าออกอย่างเกาะวังหันนะ หันเด้ลืมละเด้บัดเนี่ย ด้วยความที่ข้าจำไม่ได้ว่าเข้าออกอะไรสิ้นแรกข้าก็เลยจะออกเกิบกันซีซีมาก่อนหวังว่าน่าจะใช่นะคงใช่แหละ จากนั้นข้าก็ได้เริ่มทำการสังหารบัฟม่วงเพื่อจะเอาวงแหวนวิญญาณพันปีวงแรก และก็จบด้วยการเสียบคีปป่าตัวเล็ก ผ่านไปไม่นานข้าก็ได้เกิบกันซีซีมาแล้วและก็จบด้วยการตีบัฟแดง ในขณะที่ข้ากำลังทะเลาะกับคีปป่าอยู่นั้นเหมือนทรามัสกับอลิสกำลังหยุมหัวกันอยู่ ข้าเลยเปิดไซต์ทักษะที่3ส่งอลิสกับสำนักแบบไม่ต้องวาร์ป และข้าก็ขี่ม้าเพื่อเดินทางที่จะไปเอาเต่า แต่ดูเหมือนว่าจะมาไม่ทันเพราะกูซิออนเอาไปก่อนแล้ว จากนั้นข้าก็เพิ่งนึกขึ้นได้ว่าลืมอะไรไปสักอย่าง ใช่แล้วข้าลืมว่าเขาออกอะไรกัน อันใดนอบัดเนี่ยดูดเลือดบ่เฮ้ยคือซิแมนตัวนี้ ข้าได้เริ่มเปิดฉากต่อสู้กับบัฟม่วงไม่สิ มันชื่อว่าจิ้งจอกสายฟ้าเพื่อเอาวงแหวนวิญญาณพันปีเหมือนเดิม และก็มาจบด้วยการสับคีบป่าตัวเล็กเหมือนเคย ในขณะที่ข้ากำลังเดินเตะๆอยู่นั้น ข้าก็บังเอิญมาจ้าเอกกับแม่นางบลูเช็คเทียนเข้าโอ้แม่นางเจ้าจะไปไหนอยู่คุยกับข้าก่อนข้าเลยได้เปิดไซต์ทักษะวิญญาณยุทธที่3ควบม้าพุ่งเข้าไปแล้วก็ ทำการส่งแม่นางบูเซ็กเทียนกับสำนักแบบไม่ต้องวาร์ปจากนั้นข้าก็กระโดดลงจากม้าใส่เกียร์หมาวิ่งหนีออกมาแต่เหมือนว่าเฮลเคิร์ดแมลงสาบเพื่อนรักจะไม่ปล่อยข้าไปง่ายๆข้าเลยต้องหันหน้าไปสู้เพราะแผลที่กลางหลังคือความอับอายของนักดาบจากนั้นข้าก็ฟาดเฮลเคิร์ดกลับสำนักแบบไม่ต้องวาร์ปและเกนเจอร์ก็กำลังจะตาย แต่ดูเหมือนว่าข้ากำลังจะตายเหมือนกันข้ากับแม่นางเอเจล่าจึงพากันเล่นนำหลังต้อยๆกันออกมา เหมือนว่ามีคนกำลังจะเอาเต่าข้าเลยพุ่งเข้าไปแล้ว last shot เต่ามาได้ แต่ดูเหมือนว่ากูซิออนจากสำนักฝั่งตรงข้ามจะแค้นข้าอย่างหนักข้าเลยเปิดใช้ทักษะวิญญาณยุทธที่3กายแท้วิญญาณยุทธพุ่งเข้าไปแล้วไล่ตบกูซิออนจนเข้าไปหลบในป้อม คันบ่ฆ่าป้อมนะ ค่อยเข้าไปยุมหัวเจ้าฮอตไนแท้ ผ่านไปไม่นานข้าก็ได้กระดูกวิญญาณชิ้นที่2แล้ว ออกอย่างน้อต่อไปบัดเนี่ยฮึดูดเลือดติคือสิแมนแหละแม่นแหละเนาะก็จะออกดูดเลือดกันแม่นบ่ ดูเหมือนว่าด้านหน้ากำลังมาลุมมาตุ้มกันอยู่ข้าเลยเปิดใช้ทักษะวิญญาณยุทธที่3กายแท้วิญญาณยุทธวิ่งเข้าไปไล่ตบแล้วเก็บแม่นางอลิสคนดีคนเดิมมาได้ ในขณะที่ข้ากำลังอ่านตำราอยู่นั้นกูซิออนก็โผล่มาจากไหนไม่รู้ข้ากับศิษย์น้องจึงร่วมมือกันส่งกูซิออนไปบอกรักกับรากมะยม 8 นาทีผ่านไปแล้วกระดูกวิญญาณสิ้นที่ 3 ของข้าก็ได้แล้ว ต่อไปข้าจะออกเป็น เสียงแห่งสายลม หรือเปล่า น่าจะใช่แหละ ดูเหมือนว่าที่เลนกลางกำลังจะมีประเด็นข้าเลยทำการเปิดไส้ทักษะวิญญาณยุทธที่ 3 เรียกม้าคู่ใจแล้ววิ่งเข้าใส่ด้วยความหล่อเท่ โดยมีแม่นางเองเจล่าดูอยู่ห่างๆ พวกเจ้าจะหนีไปไหน <laughs> ด้วยความที่ม้าข้ามันกำลังดีดจัดข้าก็เลยทำการวิ่งเข้าไปล้อมแล้วเก็บกูซิออนมาได้ โดยที่มีแม่นางเองเจล่ารอรับไว้อยู่ หิ้วให้อ้ายนะอีหลาจังสั้นแหละ แต่เบิงฟังตรงขามกำลังสูนแห้งคอยได้ทำการแจ๊ะไปบาทหนึ่งแล้วกันนี้มาลี่แบบเนียนๆ ใสไปเบิดละบ่เวลาผ่านไปประมาณ 11 นาที และแล้วค่อยก็ได้ดาบเสียงแห่งสายลม และเหมือนว่าเล่นเทิงกำลังมีประเด็นคอยเลยทำการเปิดใส่ทักษะวิญญาณยุทธที่ 3มากูยุไซแล้วแลนเข้าไปหวังว่าซิเมียนบักเกนเจอให้เซ็ตบักกองดองแต่คอยกระทือเขายองจนลงไปวัดดีกับเจ้าแม่ธรณี สิ้นต่อไป ปืนทำลายล้างคือซีเมนอันนี้แหละ ตัดภาพมาที่เลนกลางเหมือนว่ากำลังจะมีการหยั่งเซิงกันอยู่ ยังไง มีใครจะเปิดก่อนไหมและเวกซันน่าเปิดไปแล้วข้าเลยทำการวิ่งเข้าไปซาดดาบเพื่อจะเสียบไส้แต่ว่าอลิส flicker ถอยออกไปได้ก่อน และดูเหมือนว่าสำนักทางฝั่งข้าจะได้เปรียบกว่าข้าจึงได้ใจ วิ่งอ้อมเข้าไปเพื่อหาใครสักคน แล้วเกนเจอร์มาทำอะไรอยู่ตรงนี้ ก่อนที่ข้าจะถอยและโดน ulti ของแม่นางบูเซ็กเทียนจนเลือดเกือบจะหมดหลอด แวะดูดเลือดสักนิด สักจึกสองจึกอุ้ยมันดูดแรงอยู่นะ และดูเหมือนฝั่งนั้นจะไม่ยอมปล่อยมือง่ายๆวิ่งตามข้ามาแบบไม่ลดละ แต่ข้าก็ถอยหนีมาได้อ้าว ตัดภาพมาตอนนี้เวลาประมาณ 15 นาที และแม่นางอลิสมาเดินเตะๆอะไรอยู่ตรงนี้ข้ากับศิษย์น้องจึงร่วมมือกันส่งแม่นางอลิสกลับสำนักเพื่อไปทำใจ จากนั้นข้าก็เปิดวิญญาณยุทธที่ 3 ควบม้าแล้ววิ่งไล่หวดทุกคนที่อยู่ตรงหน้า และดูเหมือนว่ากูซิออนจะวิ่งหนีตามเพื่อนไม่ทันข้าจึงวิ่งไล่ด้วยขุมพลังหนึ่งแรงม้า และตอนนี้ไอเทมของข้าก็ใกล้จะเต็มแล้วกระดูกวิญญาณสิ้นสุดท้ายข้าจะออกเป็นอะไรดีนะ ไม่ยั้งหรอบัดเนี่ย <laughs> กูสมาลืมคักเลยเนาะบัดเนี่ยสูอันเขาเจ้าออกหยังกันเนาะ หยังวะ เอ้า เจาะเกาะติ แม่นละแหละ ในขณะที่ข่อยกำลังเคลียร์คลิปอยู่เลนกลางแม่นางอลิสคนดีคนเดิมก็เจอเขามาใส่หวังสิปิดซีบข่อยให้ได้พร้อมกับส้นเกิบอีกหลายคู่ข่อยจึงทำการเปิดใส่ทักษะวิญญาณยุทธที่ 3เพื่อสิหนีออกมาจากดงตีนแต่กันหนีบ่พ้นถือเขายองจนลงไปกองอยู่กับรากมะม่วง หลังจากที่ข่อยลืมตาตื่นขึ้นมาข่อยก็อยากลองใส่เดี่ยวกับเทพสมุทรเบิ่งจักบาท โอ้ มันก็ดูดเลือดแฮงอยู่เด้สู และเหมือนว่าด้านหน้ากำลังยองกันอยู่ข่อยเลยตัดสินใจขึ้นมาเพื่อไปซอยหมู่ เอา ไปใส่หมดละสู โอ้ย ห่าสูเอ้ย ยั่วให้กูขึ้นมาซื่อๆเนาะ <laughs> โอ้ย กูคือมาอายแท้เด้ <laughs> หลังจากที่ข้าขี่ม้าออกมาด้วยความเขินอายเขาก็ใส่กันอีกแล้ว จังหวะนี้ข้าเลยทำการพุ่งเข้าไปเพื่อจะช่วยเพื่อน และนี่ก็คือฉากการต่อสู้ระหว่างข้ากับอลิสที่มันที่สุด เมื่อไหร่มึงจะตายเนี่ย จะถึกไปไหน มิยะช่วยข้าด้วย เออ นั่นแหละ โอ้โห ดูดิ ดูมัน โคตรถึก อาจจะปล่อยมันหนีไปได้ เสร็จ เกือบบ่ไหวมัน คันมิยะบ่มาซอยนี่ข่อยตายแท้ โอ้ย บักแมลงสาบนี่กะจอบแต่กูเนาะ และตอนนี้กระดูกวิญญาณของข้าก็เต็มเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ไหน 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 ขอลองดาเมจหน่อยสิ อ้าว อลิส มึงสิไปไส เอ้ย มาลองกันอีกจักตั้งเบิ่ง มึงติ มึงบ่ มึงติ หือ โอ้ เอาติล่ะ เมิดมือก็ได้ตัวแบบนี้ โอ้ เออ โอ้ ไหวกูอยู่บ่ มึงติ จังใด โอ้ย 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 มีมือที่สาม มีมือที่สาม โอ้ย หลังจากที่ข้าตื่นมาเพื่อนในสำนักของข้าก็ตุยจนหมดแล้ว เหลือข้าแค่คนเดียว มาดูกันสิว่าข้าจะต้านทานพวกเขาได้ไหม อุ้ย เบิ่งมันติล่ะสู ปาดโธ่ มาวาบใส่กูจังซี่ โอ้ย สูเฮ็ดใส่ผิดคนแล้ว เบิ่งบักใดมันเก่ง